ประสบการณ์ของผู้ป่วยวิกฤต เป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยพบเจอมาแล้ว ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม อาจจะเป็นจากซีรีส์ที่มีนักแสดงหน้าตาดี อาจจะเป็นจากเรื่องเล่าจากคนไข้ที่เคยผ่านมันมาก่อน หรืออาจจะเป็นประสบการณ์ตรงที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองในฐานะคนไข้หรือคนใกล้ตัว แต่คงมีน้อยคนค่ะที่รู้ว่าหมอรู้สึกอย่างไร ในฐานะคนไข้หรือญาติคนไข้ เราจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากหนังสือที่มีชื่อว่า Seven Signs of Life หรือมนุษย์หมอ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับเราใน Pood mai keng Podcast และในวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันในซีรีส์ของ Book Review ซึ่งเดินทางมาถึง episode ที่ สิบสี่ แล้ว และหนังสือที่เราจะนำมารีวิวในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Seven Signs of Life หรือมนุษย์หมอนะคะ ก็ผู้เขียนเนี่ยมีชื่อว่า อีฟ แอบบี้ ซึ่งเธอเป็นคุณหมอที่ทำงานอยู่แผนกผู้ป่วยวิกฤต และเธอได้นำประสบการณ์ของเธอและมุมมองของหมอเนี่ยมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันผ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ในแผนกผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยก็อาจจะมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้ตัวเธอเองเนี่ยได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่าง หรือแม้กระทั่งคนไข้เนี่ยได้ข้อคิดอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็มีเหตุการณ์ที่ทั้งเศร้า ทั้งมีความสุข ทั้งเสียใจ ทั้งมีความหวังหรือว่าทั้งขยะแขยงนะคะ ก็มีหลายรสหลายอารมณ์เลย ซึ่งเราจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้กันก่อน และเดี๋ยวเราจะมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราอยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ยลองถามตัวเองว่าหมอที่ดีต้องเป็นยังไง ต้องรักษาคนไข้ให้หายป่วย ต้องมีจรรยาบรรณ หรือต้องมีความสามารถในการจัดการทุกอย่างไปพร้อมๆกันในสถานการณ์ที่กดดัน คำตอบของท่านผู้ฟังนะคะ ก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะ แต่ทางผู้เขียนหรือคุณอีฟเนี่ย เขาบอกว่าการเป็นหมอที่ดีเนี่ย ไม่ใช่แค่ต้องเข้าใจความเป็นไปได้ของอัตราการรอดและการเสียชีวิต แต่หมอที่ดีนะคะ ต้องเข้าใจด้วยว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง มันเกี่ยวข้องกับความรู้สึก และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ การรู้ว่าต้องทำยังไงกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นค่ะ ในบริบทของแพทย์ที่เราเห็นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ที่ต้องผ่าตัด ต้องห้ามเลือด ต้องปั๊มหัวใจ หรือแม้กระทั่งต้องไปคุยกับญาติคนไข้ที่มีอารมณ์ร้อน หลายๆอย่างนั้นต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าช้าไปเสี้ยววินาที ก็อาจจะส่งผลต่อความเป็นความตายได้เลย โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเราลองมองในมุมของคนไข้นะคะ หมอนะคะดูเป็นคนที่กล้าหาญมากๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ไม่มีความกลัวเลย ในทางกลับกันค่ะ ผู้เขียนนะคะ ได้กล่าวถึงในฐานะหมอว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาเลือกที่จะเก็บความกลัวนั้นไว้เป็นความลับ และเรียกมันด้วยชื่ออื่นค่ะ อย่างเช่น ความประหม่า ความกังวล ความหวาดระแวง ซึ่งตัวเธอนั้นนะคะ ไม่นำคำว่ากลัวออกมาใช้ ถึงแม้ในใจเธอเนี่ยจะกลัวมากแค่ไหนก็ตาม เพราะเธอเชื่อว่าในสถานการณ์ที่คุมไม่ได้เนี่ย การพูดให้ตัวเองมั่นใจนะคะ ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำเหมือนกัน ในบางครั้งนะคะ คุณหมอก็ต้อง เอ่อ โดนคนไข้เรียกร้องเนาะ ให้ทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จอย่างรวดเร็ว ซึ่งเหตุนี้ค่ะเลยทำให้คุณหมอนะคะ ต้องพูดกับคนไข้และตัวเองด้วยความมั่นใจ อย่างเช่น เขาอาจจะบอกคนไข้ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี หรือบอกตัวเองว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดี หรือแม้กระทั่งใช้คำพูดว่าเราจะดูแลคุณเอง ซึ่งบางทีเนี่ยมันเหมือนเป็นการกลบความกลัวและเพิ่มความมั่นใจในตัวเองค่ะ เพราะบางทีหมอก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับคนไข้ ซึ่งเขาก็ได้ทำการรักษาตามที่แผนการรักษาดำเนินมาเนาะ แต่ก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะอันใกล้หรืออันไกลเนี่ย คนไข้จะอาการดีขึ้นหรือแย่ลง หรืออาจจะดีขึ้นและทรุดลงไปจนทำให้เสียชีวิตเลยก็ได้ ในเคสหลายๆเคสที่เราได้อ่านจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็มีหลายเคสเหมือนกันที่เรารู้สึกว่า คนไข้ตรงนี้ คนนี้ต้องรอดแน่ๆ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็เสียชีวิตลง กระทันหันมากๆด้วยค่ะ ก็การที่หมอเนี่ยพูดให้ความมั่นใจตัวเองเนี่ย ก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการตัดสินใจในการทำงานมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เราจะพูดให้ตัวเองมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เพิ่ม self confidence ในตัวเองนะคะ แต่ความกลัวนั้นก็ไม่ได้มีข้อเสียอย่างเดียวเนาะ ก็มีข้อดีเข้ามาเหมือนกัน เช่นความกลัวของคุณหมอเนี่ย ก็จะมีความกลัวที่ต้องยืนกุมชีวิตของคนไข้ไว้ในมือค่ะ ซึ่งสิ่งสิ่งนี้เนี่ยก็กลายเป็นแรงผลักดันให้คุณหมอทุกคนเนี่ยทำงานตามมาตรฐาน แต่แม้ว่าจะมีความมั่นใจขนาดไหน มีความเชื่อมั่นขนาดไหน การทำงานในวงการนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นกับคำว่าความโศกเศร้า ซึ่งผู้เขียนเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ เจ็ด ปีที่เธอทำงานมานะคะว่าเมื่อต้องบอกข่าวร้ายกับญาติของผู้ป่วยเนี่ย มีกฎอยู่ สาม ข้อก็คือ ข้อ หนึ่ง รับฟัง ข้อ สอง พูดว่าเสียชีวิต ความตายและกำลังตาย ถ้าหมอนั้นหมายความว่าแบบนั้นจริงๆ และ สาม อย่าสัญญาอะไรกับใคร หากตรงนั้นไม่ใช่จุดที่คุณจะมารับปากสัญญา ซึ่งข้อสองเนี่ยอาจจะฟังดูแปลกๆเนาะว่าต้องพูดว่าเสียชีวิตแล้ว ความตายหรือกำลังตาย แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณหมอนะคะมาบอกเราว่าคนไข้อาการทรงตัวหรือว่าดีขึ้นเงี้ย มันทำให้ว่าเหมือนเราโดนหลอกใช่ไหมคะ คือคุณหมอควรบอกเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเกิดเรื่องดีหรือเรื่องแย่ก็ตาม คือญาติคนไข้นะคะ ในมุมมองของเราคือเขาเป็นญาติเราเนาะ ยังไงทุกคนก็อยากจะให้ญาติของเราเนี่ยฟื้นขึ้นมาหรือว่ารอดหรือว่ามีชีวิตที่ดี กลับไปมีชีวิตอย่างปกติสุข แต่ในเมื่อตัวเราเองถึงวาระนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามเวลาเนาะ ซึ่งการที่หมอได้พูดเกี่ยวกับว่าคนไข้เนี่ยได้เสียชีวิตแล้ว ความตายหรือกำลังตายเนี่ย เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วค่ะ ในแผนกผู้ป่วยวิกฤตนะคะ ก็การทำใจมักมาก่อนที่หัวใจจะหยุดหยุดเต้นเสมอ ซึ่งคุณอีฟนะคะ ได้กล่าวไว้อีกว่า ส่วนหนึ่งของการบอกข่าวร้ายนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณต้องแข็งแกร่งพอที่จะยอมรับว่า คุณนั้นกำลังทำลายบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใจ ความหวัง หรือแม้กระทั่งความดีใจค่ะ ญาติคนไข้อะคะ อย่างเช่นที่เราบอกไปว่า สุดท้ายเขาก็จะหวังว่าญาติของเขาเนี่ยจะกลับมาดีเหมือนเดิม แต่การที่หมอเดินไปบอกว่าญาติของคุณกำลังจะเสียชีวิตแล้วนะคะ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสะเทือนใจเนาะ บางทีเนี่ยด้วยอารมณ์ของเราที่ทั้งโกรธทั้งเสียใจ มันทำให้เราอาจจะแบบไม่ได้คิดว่า เออ จริงๆแล้วมันเป็นไปตามธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ซึ่งหมอนะคะก็ต้องเหมือนกับเป็นคนที่ทำลายความดีใจ ความหวังและความเชื่อใจจากคนไข้ ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ด้วยบริบทนั้นนะคะ ญาติคนไข้ที่มีอารมณ์หลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็อาจจะทำให้เหมือนอารมณ์ร้อนหรือว่าตำหนิหมอไปเนาะ ก็ต้องให้กำลังใจคุณหมอในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เห็นใจนะคะกับทางญาติคนไข้ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นคนที่สำคัญกับคนคนหนึ่ง ซึ่งก็ไม่อยากจะให้เขาจากไปเนาะ ก็เราก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็ต้องรับมือกับสิ่งนี้ให้ได้ และคนไข้ก็ต้องใจเย็นลงนิดนึงเนาะ บางทีเนี่ยเราเห็นคนไข้ไปโวยวาย เราก็รู้สึกว่าคุณหมอเขาทำเต็มที่แล้วจริงๆ ยกเว้นบางบางเคสที่คุณหมออาจจะไม่ได้ดีมาก ทำได้ไม่ดี บาง บางคนก็ไม่ได้ใส่ใจในการทำงานมากขนาดนั้น ซึ่งอันนั้นสมควรที่จะโดนตำหนิค่ะ แต่ว่าในเคสที่คุณหมอเนี่ยตั้งใจทำงานมากๆแล้วเนี่ย แต่ว่าร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยยื้อไม่ไหวจริงๆ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจทางคุณหมอเขาด้วยเนาะ ก็ในบางครั้งนะคะ ตามที่นักเขียนหรือว่าคุณอีฟเนี่ยบอกไว้ว่าเวลาเธอเนี่ยเห็นญาติผู้ป่วยโศกเศร้านะคะ ไม่ใช่เธอไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ว่าเธอรู้สึกเหมือนโดนโจมตีด้วยความโศกเศร้านั้น แต่มันก็ทำเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจเธอว่าชีวิตนะคะไม่ได้ดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ที่ใช้ยึดจักรวาลอันแสนเปราะบางนี้ไว้ แต่เป็นการเตือนว่าหลายๆสิ่งนะคะ มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของพวกเรา ในทางการแพทย์นะคะ ก็ ก็ยังมีข้อ ข้อผิดพลาดให้เราได้เห็นเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม อาจจะมีบางเคสที่ เอิ่ม ลืมของไว้ในท้องคนไข้ รักษาอาการผิดอะไรแบบนี้เนาะ แต่สุดท้ายเนี่ย บางทีหมอด้วยกันเองเนี่ยก็อาจจะพูดว่าร้องไห้ไปก็เสียเวลาเปล่า บางทีคนไข้อาจจะคิดแบบนั้นเหมือนกันว่าหมอมาร้องไห้ไปก็เสียเวลาเปล่า แต่ในมุมมองของผู้เขียนนะคะ เขาบอกว่า เมื่อถึงเวลาที่ต้องสัมผัสความเศร้านั้น เราต้องสามารถรวบรวมสติและลุกขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งมันคงไม่ง่าย แต่การที่เราผ่านมันไปได้เนี่ย มันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจค่ะ การที่เรามีความโศกเศร้าเนี่ย แน่นอนว่าเราก็ต้องมีความสุขใช่ไหมคะ เพราะสองสิ่งนี้เนี่ยเป็นของคู่กัน แต่สำหรับแพทย์นะคะ ความสุขนะคะ เปรียบเสมือนความโล่งใจมากกว่า ในแผนกผู้ป่วยวิกฤต ผู้เขียนนะคะต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมเสมอเลย แต่เมื่อผู้ป่วยเนี่ยอาการดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม มันเป็นความโล่งใจและน่าตื่นเต้นสำหรับเธอเลยค่ะ แต่ในการทำงานนะคะ ก็ไม่ได้มีผู้ป่วยแค่อย่างเดียวเนาะ แต่ก็มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกัน ที่ปรึกษาของผู้เขียนนะคะ แนะนำเธอว่า หนึ่งสิ่งที่พอจะทำให้มีความสุขไว้ ก็คือการเลือกเพื่อนร่วมงานอย่างชาญฉลาดและซาบซึ้งในการทำงานของพวกเขา เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ และมี passion ก็จะสามารถช่วยให้ตัวเราเนี่ยผลักดันตัวเองในการทำงานมากขึ้น หรือว่ามีความสุขในการทำงานมากขึ้น เพราะว่าคุยกันง่ายเนาะ อย่างเช่นทำงานในออฟฟิศค่ะ ก็มีหลายๆคนที่เจอเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดี ก็ทำให้อาจจะอยากลาออกก็ได้เนาะ แต่ถ้าเพื่อนร่วมงานดีเนี่ย เราก็อยากจะไปทำงาน อยากจะไปเจอช่วยกันทำงานนะคะ ก็ทำให้เรามีแรงผลักดันมากขึ้น และโดยเฉพาะวงการแพทย์นะคะ แพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยก็จะเบิร์นเอาท์ได้ง่าย เพราะตัวงานที่หนัก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมงานดี เราก็สามารถช่วยกันดึงกลับมาได้นะคะ ในการทำงานของผู้เขียนนะคะ อย่างที่เราบอกก็มีหลายเคสที่น่าสนใจ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราสามารถ เอิ่ม นำข้อคิดออกจากเคสนี้ได้ นั่นก็คือเคสที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ถูกนำตัวส่ง เอ่อ ที่แผนกฉุกเฉิน เพราะว่าเขาเนี่ยได้ผูกคอเพื่อจะจบชีวิตนะคะ หัวใจของเขาหยุดเต้น ร่างกายของเขาเนี่ย ถ้าดูภายนอกเนี่ยดูแข็งแรงดีเลย มีกล้ามหน้าอก ซึ่งสามารถรับแรงกระแทกจากน้ำหนักและความลึกของการปั๊มหัวใจได้ คือร่างกายเนี่ยเขาดูกำยำมากๆ แต่มันมีสิ่งที่ขัดแย้งอยู่ในใจค่ะ ที่เราไม่สามารถรู้ได้ นั่นก็คือความสิ้นหวัง ผู้ป่วยนะคะ คิดว่าการที่ร่างกายแข็งแกร่งเนี่ย อาจจะส่งผลให้คนคนนั้นเนี่ยไม่กล้าที่จะขอความช่วยเหลือ เพราะไม่อยากแสดงด้านที่อ่อนแอออกมาให้เห็น ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันจริงๆค่ะ การที่เราคิดว่าตัวเองแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็น physically หรือ mentally สามารถจัดการปัญหาได้ แต่ว่ามันเป็นเหมือนการหลอกตัวเองมากกว่า ว่าตัวเราโอเค และสุดท้ายนะคะ กว่าจะรู้ตัวเนี่ยก็สายไปเสียแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็อยากจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ลองสังเกตตัวเองดูเป็นระยะระยะนะคะว่า ความจริงแล้วเนี่ยตัวเองรู้สึกยังไง ต้องการอะไร และสามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลาเลยค่ะ โดยไม่ต้องอายเลย ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็ตาม อาชีพแพทย์นะคะ ก็เป็นอาชีพที่เหนื่อยมากๆอาชีพหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะต้องอยู่เวร เจอผู้ป่วยมหาศาลที่เข้ามา หรือแม้กระทั่งทำงานเลยเวลา ซึ่งแน่นอนค่ะว่า ท่านผู้ฟังเนี่ยอาจจะเคยเห็นแพทย์หงุดหงิดใส่พยาบาลเนาะ หรือแม้กระทั่งหงุดหงิดใส่คนไข้ ซึ่งเรามองว่าเขาดูเป็นคนอารมณ์ร้อน ดูไม่น่าเชื่อถือ แต่จริงๆแล้วเนี่ยบางอย่างเนี่ยอาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าค่ะ การที่ต้องควบเวรหลายๆเวร การที่เจอคนไข้เยอะมากๆ ต้องจัดการหลายๆอย่างใน ในเวลาเดียวกัน ด้วยความกดดันสูง มันทำให้เหนื่อยล้ามากขึ้น ซึ่งความเหนื่อยล้าเนี่ยมันเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ไม่มีประโยชน์ในการทำงานเลยค่ะ ทำให้เสียสมาธิมากๆ และเป็นสาเหตุใหญ่สาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกแพทย์เนี่ยหงุดหงิด ขนาดพวกเราอะค่ะที่อาจจะทำงานออฟฟิศแล้วกลับมาถึงบ้าน หรือแม้กระทั่งไปเรียน แล้วเหนื่อยมากๆ กลับมาถึงบ้าน เรายังเคยหงุดหงิดใส่คนในครอบครัวเลยใช่ไหมคะ นับประสาอะไรกับแพทย์ที่ทำงานหนัก อยู่เวรอดข้าวอดน้ำ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ควรตัดสินเขาด้วยเหตุการณ์เดียวที่เราเห็นค่ะ ก็ ก็ต้องเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ อีกฝ่ายหนึ่งก็อยาก อยากจะได้รับการรักษาที่ดี คำพูดที่ดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนไปอยู่ในสมร สมรภูมิรบมา ซึ่งเราไม่รู้เลยว่าคุณหมอเนี่ยก่อนที่จะมาเจอเราเนี่ย เขาได้เจออะไรมาบ้างเนาะ ก็ต้องเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณหมอต้องเจอ นั่นก็คือสารคัดหลั่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือด ปัสสาวะ อุจจาระ อาเจียน หรือแผลที่เน่าจนส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วห้องเลยค่ะ ถ้าเป็นพวกเราเนี่ย เราคงรู้สึกถึงความขยะแขยง บางคนอาจจะกลัวจนเป็นลมไปเลยก็ได้ แต่ในมุมมองของผู้เขียนนะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกขยะแขยง แต่เป็นการที่คนไข้เนี่ยทุรนทุรายก่อนเสียชีวิต เป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงและเห็นอกเห็นใจไปพร้อมกัน มีอยู่เคสหนึ่งนะคะที่เธอไปปั๊มหัวใจคนไข้ ซึ่งชีพจรเนี่ยค่อนข้างอ่อนแล้ว แต่ก็ยังหายใจได้อยู่ แต่เธอรู้สึกว่ายิ่งปั๊มไปเนี่ยซี่โครงของคนไข้นั้นหักคามือของเธอค่ะ ทำให้คนไข้นั้นพยายามที่จะเอาอากาศเข้าไปในปอดมากๆ และดิ้นทุรนทุรายเพื่อจะรอดชีวิตนั้น แต่สิ่งนี้แหละค่ะ มันไม่ได้ดูทำให้เรารู้สึกว่าเราขยะแขยงเนาะ เราจะรู้สึกสงสารมากกว่า ในทางกลับกันค่ะ ผู้เขียนนะคะ รู้สึกขยะแขยงจนอยากจะอาเจียนออกมา คือเธอไม่ได้ขยะแขยงในมุมที่รังเกียจอะไรแบบนั้น แต่ว่าเธอรู้สึกแบบ ไม่อยากเห็นภาพนี้ เพราะมันดูทรมานนะคะ และอีกมุมหนึ่งนะคะที่เราได้พูดถึงความขยะแขยงนะคะนะคะ ซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับความรังเกียจเนาะ นั่นก็คือบางทีเนี่ย คนไข้เนี่ยที่ต้องเข้ามารักษา ก็อาจจะเป็นนักโทษ ข่มขืน ฆาตกร หรือแม้กระทั่งศัตรูที่เคยมาทิ้งระเบิดในเมืองที่ห่างจากโรงพยาบาลของผู้เขียนไปประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ แต่อาชีพหมอนะคะ เธอไม่สามารถสามารถตั้งแง่ หรือรู้สึกรังเกียจได้ เพราะหน้าที่ของเธอค่ะคือการรักษา ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเชื้อชาติอะไรหรือเพศไหน เธอไม่มีสิทธิ์ตัดสินเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ และสุดท้ายนะคะ เธอยังได้กล่าวถึงความหวังด้วย ซึ่งเธอบอกว่าความหวังนั้นเป็นสิ่งที่มีเล่ห์เหลี่ยมที่สุดในบริบททางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็น การที่แพทย์เนี่ยพูดไปแล้วเหมือนไปให้ความหวังกับคนไข้ ไม่ใช่ว่าแพทย์ไม่อยากให้ความหวังกับทุกคนนะคะ แต่แพทย์มีหน้าที่ต้องแจ้งความจริงให้ทุกคนฟัง ถ้าแพทย์ไม่พูดความจริงออกไปหรือว่าไม่พูด เอ่อ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นออกไปเนี่ย มันก็เหมือนการบิดเบือนเนาะ แต่ถ้าแพทย์ไม่ได้พูดออกไปว่าเขามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเกิดบางอย่างขึ้นแน่ๆ แสดงว่ามันมีโอกาสที่ไม่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ในทางการแพทย์ที่บอกว่ามีโอกาสรอด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียชีวิต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเราเป็นญาติของผู้ป่วยนะคะ เราก็คงโฟกัสไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือการรอด แต่มันทำให้เราสร้างความหวังขึ้นมา ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม พวกเขาเนี่ยอาจจะลืมไปว่ามีอีกตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะไม่รอด พอเราคาดหวังมากเราก็เสียใจมากเนาะ ไม่ว่าหมอจะไม่รู้สึกถึงความหวัง แต่บางทีหมออาจจะหวังมากกว่าคนไข้ด้วยซ้ำ หรืออาจจะเผลอโฟกัสไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจนคิดว่ายังไงคนไข้คนนี้ก็รอด แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าผลจะออกมายังไงนะคะ หมอก็ต้องชี้แจงความจริงให้ญาติผู้ป่วยฟังอย่างถ่องแท้ที่สุดค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อาชีพหมอนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นอาชีพที่ที่ต้องใช้ความเสียสละ ความอดทน ความทุ่มเท หรือแม้กระทั่งความรู้มหาศาลในการทำงาน แต่ในบางครั้งนะคะ เราก็ไม่เคยเห็นว่าหมอเนี่ยรู้สึกยังไง เขาคิดอะไรและเหตุผลที่เขาทำแบบนี้แบบนั้นคืออะไร แต่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นหลายๆมุมมอง หลายๆสถานการณ์ หลายๆความรู้สึกที่หมอต้องเจอ ซึ่งทำให้เราได้เข้าใจในตัวหมอมากขึ้น และหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่ให้ความสนุกความเพลิดเพลิน ไม่ได้เครียดมากจนเราต้องแบบวางหนังสือระหว่างอ่าน แต่ก็จะมีบางเหตุการณ์ที่อาจจะมีเศร้าบ้าง หรือว่าอาจจะรู้สึกขยะแขยงบ้างเนาะ แต่โดยสรุปแล้วนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ตีแผ่ชีวิตของหมอแผนกวิกฤตได้ดีเลยค่ะ ส่วนตัวเนื้อหารู้สึกว่าจะไม่หวือหวามาก แต่ก็สามารถอ่านได้เรื่อยๆค่ะ ก็เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เราแนะนำอยากจะให้หลายๆคนได้อ่านเนาะ เพราะว่าก็จะได้เห็นมุมมองของแพทย์อีกมุมมองหนึ่งที่เราอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าแพทย์จะรู้สึกแบบนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังสือที่มีชื่อว่า Seven Signs of Life หรือว่ามนุษย์หมอ ถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเลย ก็สำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะคะ ได้จบลงแล้ว ไม่ว่าท่านผู้ฟังจะชอบ หรือไม่ชอบเนี่ยก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใด ก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กด Subscribe และติดตามเราทาง ไอ จี และ Facebook ซึ่งเราก็จะลงคอนเทนต์ต่างๆเนาะ อาจจะมีการวางแพลนว่าจะทำเป็นรีวิวหนังขึ้นมาเพิ่มด้วยนะคะ ก็รอติดตามกันนะคะ ก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังมากๆ ที่ฟังเรามาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ และไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ